โควิด สิบเก้า ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียน รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั้งในและก็ต่างประเทศว่าภายในสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ค่ะ ซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราก็จะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริธนากลางประพันธ์
และดิฉันปฐมพรม่วงเอกค่ะ โดยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับพวกเราสองคนในวันศุกร์ที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อันดับแรกค่ะคุณผู้ชมคะเรามาเริ่มต้นอัปเดตกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยภายในสัปดาห์นี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ก็ยังคงแกว่งตัวตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ หลังนักลงทุนค่ะยังคงมีความกังวลเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งยังคงมียอดของผู้ติดเชื้อรวมถึงยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ โดยเฉพาะทางฝั่งยุโรปและสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็สหรัฐเองยอดผู้ติดเชื้อก็รวมกว่า สองแสน รายค่ะ และเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วเรียบร้อย ขณะที่อันดับของอิตาลีก็คือมีผู้ยอดของผู้ติดเชื้อเนี่ยกว่า แปดหมื่น รายค่ะส่วนบ้านเราตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็สะสมเกือบทะลุ สองพัน ค่ะ และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สิบ กว่าราย จนล่าสุดสำนักโฆษกรัฐบาลรายงานในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ถึงประเด็นที่นายกรัฐมนตรีได้แจ้งเรื่องของการยกระดับมาตรการในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มเติม โดยกำหนดเคอร์ฟิวทั่วประเทศระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาในวันศุกร์เป็นต้นไปค่ะ ทั้งนี้ยกเว้นผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทาง ได้แก่บุคลากรทางการแพทย์ การขนส่งเวชภัณฑ์ การขนส่งผู้ป่วย การขนส่งด้านพลังงาน และการขนส่งประชาชนสู่พื้นที่ควบคุมเป็นต้นค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าจนทำให้ต้องมีการประกาศเคอร์ฟิวกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะคุณปาโกะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วหลายๆคนนะคะก็มองว่า เอ๊ะ มาประกาศเคอร์ฟิวตอนช่วงที่คนกำลังจะนอนนี่มันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า
อืม
ทำไมไม่ประกาศ
ใช่
ช่วง เอ่อ ตอนกลางวันที่คนเนี่ยมีการเดินทางก็ไปทำงานมากกว่านั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่แวดวงบริษัทจดทะเบียนกันบ้างดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะ เรามาเริ่มต้นอัปเดตกันที่บริษัทที่ได้รับอานิสงส์ปัจจัยบวกจากการแพร่ระบาดของโควิดกันบ้างค่ะ โดย ที เอ็ม ค่ะ ปักธงรายได้ปีนี้นะคะ แตะที่ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย ล้านบาท รับอานิสงส์โควิด สิบเก้า หนุนค่ะ นางสุนทรีจันลงบุตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชนหรือ ที เอ็ม เปิดเผยมาค่ะว่า บริษัทตั้งเป้ารายได้ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม แตะที่ระดับ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งเติบโตกว่าปีก่อนค่ะ ที่มีรายได้ หกร้อยเก้าสิบหกจุดแปดห้า ล้านบาทนั่นเองค่ะ เนื่องจากบริษัทนะคะได้รับปัจจัยบวกจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ยอดขายในปัจจุบันของเขาเนี่ยปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะสินค้าในสต็อกของบริษัทนั้นขายหมดทุกรายการ และบริษัทก็ยอมรับว่าขณะนี้สินค้านั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค อย่างไรก็ตามค่ะบริษัทก็พยายามที่จะรักษาฐานลูกค้าเก่าไว้นะคะ ด้วยการส่งสินค้าให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ สำหรับกลยุทธ์ในการปรับตัวนะคะ บริษัทนั้นจะเพิ่มสินค้าเกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ล่าสุดนั้นบริษัทก็ยังได้ขยายช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นโดยตรง และกว้างขวางมากขึ้นค่ะ โดยในต้นปีที่ผ่านมานะคะ บริษัทนั้นได้เปิดร้านค้า ที เอ็ม Care ค่ะ ซึ่งเน้นขายสินค้าจำหน่ายประเภทพวกผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์อันดับต้นๆของประเทศ ที่ได้รับความนิยมเช่น Lazada รวมทั้งจำหน่ายผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ไลน์ แอด และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม แคร์ ช็อป ดอท คอม ด้วยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายเช่น แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ แผ่นเช็ดทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคเป็นต้นนั่นเองค่ะ
ค่ะด้านของ ไอ พี ค่ะที่มีการตั้งเป้าปี หกสาม รายได้โต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหตุโควิด สิบเก้า หนุนยอดขายผลิตภัณฑ์เสริมภูมิคุ้มกันร่างกายเพิ่มขึ้นดร.ทรงวุฒิ ศักดิ์ชลาธรค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอินเตอร์ฟาร์มาจำกัดมหาชนหรือ ไอ พี ก็เปิดเผยว่าบริษัทตั้งเป้ารายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนที่มีรายได้รวมอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแปดเก้า ล้านบาท โดยในปีนี้ค่ะมองเห็นยอดขายของผลิตภัณฑ์เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายที่เติบโตขึ้นอย่างมากในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา คือเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมค่ะ พบว่ายอดขายของวิตามินรวมและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต้านอนุมูลอิสระมียอดขายที่เติบโตขึ้นจากปีก่อนถึง สี่ เท่าค่ะ และสินค้าก็ได้มีการขาดตลาดไปแล้ว เป็นผลมาจากลูกค้าเกิดความกังวลของสถานการณ์โควิด สิบเก้า และมองหาตัวช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นค่ะ ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทจะมีการเตรียมออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในช่วงที่ภาวะโรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดนี้ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเสริมความแข็งแรงภายในร่างกาย และเจลทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค รวมถึงผลิตภัณฑ์ไหมยกกระชับที่เพิ่งได้รับอนุมัติจากอย.ให้สามารถขายได้ ภายใต้แบรนด์สินค้าชื่อ ชิวโฮเวกซอฟ ซึ่งจะสามารถวางจำหน่ายได้ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะสำหรับแผนงานด้านการขายสินค้าในปีนี้ บริษัทเองก็จะเน้นกระตุ้นยอดขายผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น จากปัจจุบันบริษัทมีพนักงาน call center อยู่ เจ็ด คู่สายค่ะ ซึ่งจะทยอยรับสมัครเพิ่มอีก ยี่สิบ คู่สาย และก็เพื่อรองรับการโทรสั่งซื้อสินค้าจากลูกค้าทางบ้าน และก็ยังมีพนักงานในแผนก digital marketing นะคะ ที่คอยดูแลตอบลูกค้าผ่านช่องทาง Facebook และ ไลน์ ค่ะอีกทั้งบริษัทก็ยังมีการเปิดช่อง YouTube ชื่อ Interrain ค่ะ ที่ให้ความรู้ด้านสุขภาพกับประชาชนทั่วไป และยังนำเสนอสินค้าผ่านช่องทางนี้ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นยอดขายออนไลน์อีกทางหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่า เอ็ม พี แล้ว เอ่อ ที เอ็ม ค่ะ แล้วก็ ไอ พี นั้นได้รับอานิสงส์จากโควิด สิบเก้า เนี่ยแบบเต็มเปาเลยใช่ไหมคะ คุณปาโกะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผู้บริหารของ เอ่อ ที เอ็ม เนี่ยก็มีนักข่าวเนี่ยได้สอบถามว่า เอ๊ะ ไอ้เป้าหกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย
อืม
ล้านบาทเนี่ย จากการที่สถานการณ์ตอนนี้คือเขาได้รับอานิสงส์มาก เขาจะมีการปรับเป้าไหม เพราะว่ายอดขายเขาก็แบบทะลักถล่มทลาย
ค่ะ
แต่ผู้บริหารก็ตอบมาด้วยความน่ารักนะคะว่า เออ เราก็อยากปรับเป้าเหมือนกัน แต่ว่าตอนเนี้ยสินค้าไม่มีให้ขายจริงๆค่ะ เขาก็เลยไม่กล้าปรับขึ้นไปนั่นเองค่ะ
<chuckles> อ๋อ
เออ เราก็ เราก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันไปนะคะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าขายดีจนแบบผลิตไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่อีกข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งประจำสัปดาห์ดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ เอ็ม ที ซี นั่นเองค่ะ เขาก็ได้อยู่ดีๆนั้นโดน ดี เอส ไอ นั้นเข้าไปตรวจสอบบริษัทถึงสามแห่งด้วยกันค่ะ ในข้อหาที่บอกว่า
อืม
เอ๊ะ คิดดอกเบี้ยแพงไปหรือเปล่า อืม
ค่ะ
ค่ะ โดย เอ็ม ที ซี นะคะ เขาก็ยืนยันค่ะว่าเขานั้นคิดดอกเบี้ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธปท.หลังถูกกล่าวหาว่าเก็บดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดนั่นเองค่ะโดยนายชูชาติเพชรอำไพประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนหรือว่า เอ็ม ที ซี เปิดเผยมาค่ะว่า ตามที่มีกระแสข่าวกรณีที่มีเจ้าหน้าที่พนักงานกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เข้ามาขอความร่วมมือตรวจสอบที่บริษัททั้งสามแห่งในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานั้น บริษัทขอชี้แจงว่าในวันดังกล่าวเป็นการขอความร่วมมือเพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับหลักทรัพย์ในการคำนวณดอกเบี้ย หลักเกณฑ์ในการยึดหลักทรัพย์และนำหลักทรัพย์ที่ยึดไปขายทอดตลาดตามข้อร้องเรียนของลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะคะ ที่รวมตัวกันไปฟ้องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ เคยร้องเรียนพิเศษ เอ่อ เคยร้องเรียนบริษัทมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ และทางบริษัทนั้นก็ได้เรียนชี้แจงว่าบริษัทได้ประกอบธุรกิจโดยคิดดอกเบี้ยอยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย ตามใบอนุญาตให้ประกอบสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับประเภทสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน สามารถคิดดอกเบี้ยได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และบริษัทนะคะก็ได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมเอกสารหลักฐานกับเจ้าหน้าที่พร้อมตอบข้อซักถามเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งที่เหมือนกันนะคะ ที่โดนกรณีเดียวกันค่ะ อย่างสวัสด์ค่ะ ก็เผยว่ากลุ่มศรีสวัสดิ์นั้นปล่อยสินเชื่อภายใต้หลักเกณฑ์หน่วยงานกำกับดูแลค่ะ
ค่ะ
นางสาวธิดาแก้วบุตราผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือสวัสดิ์ก็มีการเปิดเผยว่าการปล่อยสินเชื่อของกลุ่มศรีสวัสดิ์เป็นการดำเนินการปล่อยสินเชื่อผ่านบริษัทลูก ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และข้อกำหนดของหน่วยงานที่กำกับดูแลอย่างเข้มงวด ไม่ได้คิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ ทั้งนี้ภายหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า กลุ่มศรีสวัสดิ์เองก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือและให้ความช่วยเหลือของลูกค้า ซึ่งที่ผ่านมาทางกลุ่มศรีสวัสดิ์ก็ได้ให้ความช่วยเหลือดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงดูแลลูกค้าดังกล่าวไม่ให้ส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินงาน หรือฐานะทางการเงินของบริษัทแต่อย่างใด เพราะว่าปัจจุบันบริษัทยังคงมีสภาพคล่องทางการเงินที่แข็งแกร่งค่ะ นอกจากนี้บริษัทยังมีวงเงินกู้กว่า ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านบาท ที่พร้อมจะนำมาปล่อยกู้เพื่อเสริมสมรรถภาพความคล่องให้กับลูกค้าเพิ่มเติม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ อี เอ ค่ะ เขาก็มั่นใจค่ะว่าปีนี้กับกำไรของเขา นิวไฮต่อเนื่อง แล้วก็คงเป้ารายได้ที่
ค่ะ
สองจุดสี่ หมื่นล้านบาท เนื่องจากว่าธุรกิจโรงไฟฟ้านะคะ สร้างการเติบโตได้ดีที่สุดหลังไร้ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ นางสาวออมสินสิริผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ เปิดเผยมาค่ะว่าสำหรับภาพรวมผลประกอบการปีนี้นะคะ บริษัทมั่นใจว่ากำไรสุทธินั้นจะสามารถสร้างสถิติสูงสุดใหม่พร้อมคงเป้ารายได้ไว้ที่ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท เนื่องจากธุรกิจโรงไฟฟ้าทั้งจากพลังงานลมและโซลาร์ฟาร์มนะคะ ยังคงเติบโตได้ดีหลังไม่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยปัจจุบันนะคะ บริษัทนั้นมีกำลังการผลิตรวมทั้งสิ้น หกร้อยหกสิบสี่ เมกะวัตต์ และบริษัทก็มีสัดส่วนรายได้จากธุรกิจไฟฟ้าอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมค่ะขณะที่บริษัทนะคะ วางงบลงทุนปีนี้จำนวน เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เพื่อใช้รองรับการสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ กำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่ง กิกะวัตต์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังใช้สำหรับพัฒนาธุรกิจอื่น เช่น อ่า E-Ferry อี วี Car ดี ดี แอนด์ พี ซี เอ็ม แล้วก็ Charging Power บี ร้อย แล้วก็ อาร์ แอนด์ ดี นั่นเองค่ะ โดยเงินลงทุนดังกล่าวนะคะ จะมาจากกระแสเงินสดในมือ พร้อมทั้งการกู้ยืมจากสถาบันการเงิน ซึ่งปัจจุบันนะคะ บริษัทก็มีหนี้สินต่อทุนหรือว่า ดี อี ค่อนข้างต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า ทั้งนี้นะคะ บริษัทก็ยังคงติดตามสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิด และพร้อมประเมินผลกระทบที่คาดว่าจะได้รับ ซึ่งหากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ มีความยืดเยื้อ บริษัทอาจจะต้องมีการทบทวนเป้าหมายรายได้ใหม่อีกครั้งหลังจากผ่านครึ่งปีแรกไปแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ ด้าน ที แคป ก็มีการเล็งเข้าเก็บหุ้นธนาคารทหารไทยเพิ่ม หลังราคาหุ้นลดต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานค่ะ นายสมเสก โมสิริเลิศ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชนหรือ ที แคป เปิดเผยว่าตอนที่บริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชนหรือบริษัทนั้นได้ทำการซื้อหุ้นทหารไทยธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน ตามโครงการรวมกิจการระหว่างธนาคารธนชาตจำกัดมหาชนกับธนาคารทหารไทยจนเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่รายหนึ่งของธนาคารทหารไทยในอัตราร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่งสอง นั้น ด้วยภาวะการในปัจจุบันที่ดัชนีราคาตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปรับตัวลดลงมา ธนาคารทหารไทยจึงได้ปรับตัวลดลงมาเช่นเดียวกันค่ะจนราคาซื้อขายของธนาคารทหารไทยนั้นอยู่ระดับที่ต่ำกว่าราคาตามปัจจัยพื้นฐานของราคาทหารไทยเป็นอย่างมาก บริษัทจึงมีนโยบายที่จะลงทุนในหุ้นธนาคารไทยเพิ่มเติม ธนาคารทหารไทยเพิ่มเติมค่ะ โดยซื้อผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทั้งนี้บริษัทจะถือหุ้นของธนาคารทหารไทยในสัดส่วนไม่เกินร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้า ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยอนุญาตค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่เพจดีกว่าค่ะ เขาก็แจ้งค่ะว่าวานนี้กลุ่มบริษัท ดีนแอนด์ ดูริก้า อิงค์ นะคะ ได้ยื่นคำร้องขอเข้าฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
อืม
โดยนายสรพจน์เตชะไกรศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเพจดีเวล็อปเมนต์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่าเพจเปิดเผยมาค่ะว่าบริษัทขอเรียนชี้แจงเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างทางการเงินของกลุ่มบริษัทดีนแอนด์ดูริก้าอิงค์ว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมากลุ่มบริษัทดีนแอนด์ดูริก้าอิงค์นั้นซึ่งเป็นบริษัทย่อยทางอ้อมของบริษัทได้ยื่นคำร้องขอเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ผ่านวิธีการฟื้นฟูกิจการในศาลต่อศาลล้มละลายในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งบริษัทก็มีความเห็นค่ะว่าการเข้าสู่กระบวนการดังกล่าวนั้นจะทำให้กลุ่มบริษัทดีนแอนด์ดูริก้าอิงค์สามารถรักษามูลค่าทางธุรกิจรวมถึงทรัพย์สินทางปัญญาไว้ได้ทางนี้นะคะการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการดังกล่าวจะก่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดต่อพนักงานลูกค้าและคู่ค้านะคะสามารถทำให้ธุรกิจนั้นกลับมาฟื้นตัวและดำเนินธุรกิจต่อไปได้ในอนาคตค่ะซึ่งทางนี้นะคะก็จะไม่กระทบกับการดำเนินงานของร้านสาขาของผู้ได้รับสิทธิเปิดร้านในประเทศอื่นๆทั่วโลกที่จะยังคงสามารถประกอบธุรกิจได้ตามปกติในส่วนผลกระทบที่มีต่อบริษัทนั้นบริษัทขอเรียนชี้แจงค่ะว่าการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการของ ดีนแอนด์ดูริก้าอิงค์จะช่วยให้บริษัทนั้นหยุดรับรู้ผลขาดทุนที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตจากธุรกิจในประเทศสหรัฐอเมริการวมถึงได้รับความคุ้มครองจากกระบวนการของชั้นศาลในการจัดการหนี้สินของบริษัทเพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มบริษัทดีนแอนด์ดูริก้าอิงค์นั้นสามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้ตามปกติในอนาคตนั่นเองค่ะ
ค่ะ และมาปิดท้ายกันที่ พี ที ที ค่ะ เผย โอ อาร์ ยื่นไฟลิ่งต่อกลต.เป็นที่เรียบร้อย นายชาญศิลป์ตรีนุชกร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือ พี ที ที เปิดเผยว่า ขอแจ้งให้ทราบว่าเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทปตท.น้ำและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ปตท.นั้นถือหุ้นทั้งหมด ได้ยื่นคำขออนุญาตเพื่อเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ ซึ่งรวมไปถึงการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหลักทรัพย์ และร่างหนังสือชี้ชวนต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.และพร้อมกันนี้ก็ได้มีการยื่นขอให้รับหุ้นสามัญเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในการในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ต่อตลาดหลักทรัพย์ โดยนักลงทุนสามารถศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมกับการเสนอขายหลักทรัพย์จากร่างหนังสือชี้ชวน ซึ่งได้ยื่นไว้ต่อสำนักงานกลต.ค่ะทั้งนี้ในการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ไอ พี โอ ของ โอ อาร์ ในครั้งนี้ โอ อาร์ จะเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนเป็นจำนวนไม่เกิน สองพันเจ็ดร้อย ล้านหุ้น ซึ่งไม่รวมกับจำนวนหุ้นส่วนเกินสำหรับการใช้สิทธิหุ้นส่วนเกินค่ะ
ค่ะจะถือว่าเป็นหุ้นใหญ่หุ้นหนึ่งนะคะที่ต้องน่าติดตามกันเลยทีเดียวค่ะคุณปาโกะค่ะสำหรับ พี ที ที โออาร์
ค่ะ
นั่นเองค่ะค่ะและนี่ก็คือข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนรวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั้งในแล้วก็ต่างประเทศภายในสัปดาห์นี้นะคะที่เราทั้งสองคนนำมาฝากคุณผู้ชมภายในวันนี้ค่ะหากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะที่ต้องการติดตามข่าวสารของเราเพิ่มเติมสามารถติดตามกันต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมถึงรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ
ค่ะและในวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ประจำทุกๆวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาในเว็บในรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ